อำเภอพบพระถูกฝนและลูกเห็บหลงฤดู ตกใส่ศาลาการเปรียญพังถล่มเสียหาย เพิ่งสร้างแทนหลังเก่าที่ถูกไฟไหม้ไป เมื่อต้นเดือนมีนาคมที่ผ่านมาค่ะ
เฮ้ยไฟ standby ศูนย์ไม่ได้แล้ว มีลูกเห็บด้วย หนักเลยหนักเลย
ผู้สื่อข่าวรายงานว่านายสมพงษ์ฟุ้งทวีวงศ์ในอำเภอพบพระจังหวัดตาก สั่งการให้ปลัดอำเภอฝ่ายความมั่นคง ลงพื้นที่ตรวจสอบเหตุฝนถล่มอย่างหนัก ในพื้นที่ตำบลช่องแคบอำเภอพบพระ สร้างความเสียหายหลายจุดจุดแรก อยู่ในพื้นที่หมู่ที่ สิบสอง ตำบลช่องแคบ เกิดพายุฝนฟ้าคะนอง และเกิดลูกเห็บตกเป็นบริเวณกว้าง ต้นไม้ขนาดใหญ่ ล้มทับสายไฟทำให้เสาไฟฟ้าล้มจำนวนหลายต้นกีดขวางการจราจร เจ้าหน้าที่ต้องนำเครื่องจักรขนาดใหญ่มาดำเนินการตัดและเปิดช่องทางการจราจร นอกจากนี้แรงลมยังพัดหลังคาบ้านประชาชน ปลิวเสียหายไปหลายหลัง รวมทั้งพายุยังพัดถล่มศาลาการเปรียญวัดช่องแคบ อำเภอพบพระที่กำลังก่อสร้าง แทนหลังเก่าที่ถูกเพลิงไหม้ไป เมื่อวันที่ สี่ มีนาคมที่ผ่านมาทำให้ศาลาการเปรียญครึ่งตึกครึ่งไม้ที่กำลังมุงหลังคาเพิ่งเสร็จเมื่อช่วงบ่าย ถูกพายุพัดถล่มลงมาทั้งหลัง ขณะเกิดเหตุคนงานต่างวิ่งหนีเอาตัวรอด จึงไม่มีใครบาดเจ็บหรือเสียชีวิต ขณะรายงานข่าวพายุฟ้ายังคะนองเป็นช่วงๆ